สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะ อยู่กับช่องอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่คุณแพรวพราวนะคะได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ที่พูลวิลล่าพัทยานะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงฉลองกันตอนกลางคืนนะคะ และนี่นะคะก็มีคุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์ค่ะ ได้มาโพสต์ข้อความซึ้งๆนะคะ แล้วก็ทำให้แฟนคลับนี่ซึ้งไปตามๆกันเลยคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่ามีการเซอร์ไพรส์นะคะคุณแพรวพราวแสงทองกลางงานเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นการเซอร์ไพรส์นะคะจากแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะที่ได้แต่งเพลงให้คุณแม่แพรวพราวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งคุณแพรวพราวเองเนี่ยก็ซึ้งมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครนะคะมาแต่งเพลงให้แบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แห่งค่ำคืนในการฉลองการขึ้นบ้านใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ลงภาพบรรยากาศที่อบอุ่นให้ดูกันด้วยนะคะ ซึ่งมีการโพสต์นะคะในแคปชั่นที่บอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเป็นเพลงแรกในชีวิตที่เราได้ร้องตามคำขอของ เอฟ ซี และลูกๆในทีมงาน ให้ร้องออกมาดังเลยไม่ว่าจะเป็นทางดีบ้าง และส่วนมากคือด่าแต่เราก็มองว่าดีนะที่คนเอาไปร้องเอาไปเล่นจะได้เป็นความสุขของใครหลายๆคน เพราะฟังแล้วกะหัวเราะแต่สำหรับคนที่ด่าด่าแน่บ่มักแน่สังแน่ อยากบอกว่ากะสร้างฉันบ่ได้ไปร้องถึงหัวไผ ฉันกินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดี แต่ก็เป็นรอยนิดหน่อย จังใดก็ขอบคุณฮักและเป็นกำลังใจจูบลูกๆทีมงานต่อไปแม่ร้องเพลงนะ เพลงมันจังสีดังนี่ค่ะแม่ร้องเองนะ เพลงมันจังสีดังนี่นะคะ เป็นโพสต์ค่ะ จากคุณยุ้ยนะคะ ผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยก็ไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ขึ้นบ้านใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเป็นภาพงานเลี้ยงตอนยามเมื่อคืนค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยมาแต่งเพลงนี้นะคะ โดยที่ให้คุณยุ้ยเนี่ยเป็นคนร้องนะคะ คุณผู้ชมค่ะเป็นคนร้องให้คุณแพรวพราวค่ะ ซึ่งคุณยุ้ยผู้จัดการเนี่ยก็ได้ร้องเองเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะภาพบรรยากาศนี่คืออบอุ่นมากๆเลยนะคะ คุณแพรวพราวถึงกับซึ้งกลั้นน้ำตาไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะแฟนคลับนะคะ ก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คอยละมักเจ้าเป็นกำลังให้เด้อจ้านี่ค่ะ สุดยอดแล้วที่ทำแบบนี้ที่เหลือก็ช่างมัน เลิศแม่ข่อยเทิงฟังเทิงยิ้มสร้างความสุขให้หลายอีหลีจ้าลืมเรื่องเครียดหลายๆอย่างไปเลยนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แม่ปล่อยเพลงเต็มเลยรอฟังจ้าสู้ๆนะคะแม่แพรวแฟนตัวยงเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้านี่นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต่างมาให้กำลังใจกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้คุณแม่แพรวพราวด้วยแล้วกันค่ะแล้วก็วันนี้นะคะขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะทางคุณแม่แพรวพราวนะคะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่สปปลาวนะคะคุณผู้ชมค่ะมีผู้ใดอยู่อ่าสปปลาวบอนะคะตอนนี้นะคะตอนเย็นสามารถไปชมคอนเสิร์ตคุณแม่แพรวพราวได้นะคะคุณผู้ชมค่ะปังจริงๆเลยค่ะไปทัวร์คอนเสิร์ตนะคะที่สปปลาวนะคะคุณผู้ชมค่ะพาลูกๆไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไกลเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยซะเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้คุณแพรวพราวด้วยแล้วกันค่ะนี่ค่ะยังไม่จบแค่นั้นนะคะทางคุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์อีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยมีใจความที่บอกว่าเอาจริงๆนะคะวันนี้ เอฟ ซี ทั้งทักมาโทรมาเห็นดราม่าคนด่าเรื่องเพลงเยอะมากแล้วกลัวนิลุยคิดมากไม่สบายอีก อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะดราม่าวันนี้นิลุยไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย แต่ตัวข่อยก็ยังหัวขวนเจ้าของอยู่เลยวันนี้ทั้งคอมเมนต์ดีคอมเมนต์ด่าทั้งคนกดไลค์คนให้กำลังใจไม่ว่าจะโพสต์เป็นคลิปเป็น reel ต่างๆทุกช่องทางวันเดียวทำให้โบนัสขึ้นสองร้อย สองสี่หกนะคะดอลลาร์นะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณจากใจนะคะก็คือพี่นิลุยนะคะได้ออกมาโพสต์โดยมีใจความที่แบบว่าความคิดประมาณว่าผู้ใดซีดาซีเฮ็ดให้คิดมากก็ตามแต่ว่าทั้งพี่นิลุยเองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คิดมากอะไรเลยก็คือตัดปัญหาไม่ได้สนใจดราม่าเรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะก็อยู่กับเจ้าของแล้วก็พยายามพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆนะคะก็คืออะไรที่ดีอยู่แล้วก็ให้มันดีต่อไป เอฟ ซี ที่ฮักเขาก็ยังมีอีกหลายนะคะอันนี้ก็สิเป็นความอ่าการโพสต์ออกมาประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะทางพี่ยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจกันเยอะเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะมีคนหนึ่งนะคะเป็นแฟนตัวยงค่ะบอกว่าคนจะดังครับจะแซงสามสิบสามล้านวิวแล้วนะครับตอนนี้นี่ค่ะเชียร์นะคะสำหรับดราม่าเรื่องที่อ่าคุณนิลุยนะคะร้องเพลงนะคะคุณผู้ชมค่ะแบบนั้นแบบนี้บ้างนะคะแต่ว่าคุณนิลุยเนี่ยไม่ได้สนใจนะคะกับปล่อยผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะ ดาโลดเขาได้เงินระวังมีคนอิจฉานะบอกขนาดนี้นี่ค่ะสุดยอดมากค่ะดังแบบไม่ทันตั้งตัว คนจะดังช่วยไม่ได้นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเขากะแชร์ไปมาม่าอีกก็คือดราม่านะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวก็แชร์ไปดราม่าอีกมันคือมิตรภาพที่ซาบซึ้งมากกว่าบอแมนหนังตลกนะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นกำลังใจนะคะให้คุณนิลุยค่ะแล้วก็คุณแม่แพรวพราวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณแพรวพราวนะคะเรียกได้ว่าเจอดราม่าเยอะซะเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเรื่องที่ผ่านมาที่โพสต์ภาพแขวนรูปผิดไปนี้นะคะก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทางคุณมนตรีนะคะแล้วก็เพจอีกี้เนี่ยแทบกับแทบจะเอาเรื่องคุณแพรวพราวอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะแทบจะกัดไม่ปล่อยกันเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะคุณแพรวพราวสู้กับดราม่าเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านนะคะก็ยังโจมตีคุณแพรวพราวอยู่เลยค่ะแต่ว่าคนที่ไม่ห่างไปไหนนะคะแล้วก็พยายามอยู่เคียงข้างคุณแพรวพราวมาตลอดเลยก็คือพี่นิลุยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหอยู่เคียงข้างคุณแพรวพราวตลอดมาเลยนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามจะทุกข์จะสุขนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีพี่นิลุยอยู่เคียงข้างนะคะวันนั้นเนี่ยร้องเพลงให้คุณแพรวพราวเนี่ยโอ้โหคุณแพรวพราวถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยทีเดียวนะคะคิดภาพเป็นเรานะคะคุณผู้ชมค่ะคงแบบว่าซึ้งมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคนมันสู้มาทั้งชีวิตอะเนาะสู้มาตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าก็ไม่พ้นจากดราม่าสักทีนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วพอมีวันหนึ่งนะคะคนที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะมาทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องซาบซึ้งใจนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวด้วยละกันค่ะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้คุณแพรวพราวกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะดูผ่านไลฟ์สดได้นะคะคุณผู้ชมค่ะน่าจะไลฟ์สดนะคะผ่านเพจของคุณคุณแพรวพราวแสงทองนะคะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ทางน้องเพลงพิมรดานะคะตอนนี้เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมีการซื้อชุดนะคะให้คุณแม่แพรวพราวด้วยค่ะแล้วก็คุณแม่แพรวพราวเนี่ยบอกว่ารู้ใจแม่จริงๆเลยนะคะชุดสวยมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะถ่ายภาพคู่กับพูลวิลล่านะคะโอ้โหสวยจริงๆเลยค่ะกับคุณแม่ลูกสองคนนี้หุ่นยังสวยยังแซ่บเหมือนเดิมนะคะสำหรับคุณแม่แพรวพราวค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางคุณแพรวพราวด้วยนะคะขอให้พ้นประเด็นดราม่าไปได้นะคะแล้วก็ขอให้แข็งแกร่งสู้ๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นทั้งคุณแม่นะคะแล้วก็คุณแม่ในวงอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ดูแลทั้งลูกๆในวงดูแลทั้งลูกตัวเองเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแพรวพราวต่อไปแล้วกันค่ะส่วนวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ